กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว Moonlight Blade ทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง tewterzpd เช่นเคยนะครับวันนี้เรามาพูดคุยกันในหัวข้อการอัปเดตนะครับผมเลเวล 71 ที่จะมาถึงนะครับผมซึ่งต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่าในเลเวล 71 นี้นะครับจะค่อนข้างมาช้าสักเล็กน้อยเนาะเนื่องจากว่าเราติดแผนของการ เล่นทัวร์นาเมนต์ 1v1 นั่นเอง ซึ่งกินระยะเวลานะครับตั้งแต่วันที่ 6 ถึงวันที่ 9 นะครับผมทำให้การ patch อัปเดตอันใหม่เนี่ยอาจจะต้อง ปรับไปเป็นวันที่ 11 นะครับผมตุลาคม 2565 นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีข้อมูลพิมพ์บอกไว้เรียบร้อยนะครับในเมนูรายวันเนาะทุกคนสามารถเข้าไปดูได้นะครับผมว่าเมนูรายวันนะครับมันจะมีเครื่องหมายตกใจอยู่เนาะซึ่งตรงนี้นะครับผมเขาก็จะบอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเพดานเลเวลของเราเนี่ยอยู่ที่เลเวล 70 นะครับผมซึ่งผนึกเลเวลเนี่ยจะถูกปรับเปลี่ยนไปนะครับผม โดยเลเวลของเซิร์ฟเวอร์เนี่ย จะปลดล็อกในอีก 6 วัน 13 ชั่วโมง 40 นาทีนั่นเองนะครับผม ถ้าในคลิปนี้นะครับทุกคนได้ยินเสียงฝนหรือว่าเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีว่าว่างตอนนี้พอดีแล้วก็ฝนมันตกตอนนี้พอดีแจ็คพอตเลยนะก็ ขออภัยด้วยนะฮะ โอเคตอนนี้นะครับผมเซิร์ฟเวอร์ก็อย่างที่บอกเนาะติดอยู่อีก 6 วัน 13 ชั่วโมง 40 นาทีซึ่งเมื่อเราไปคำนวณแล้วก็จะตรงกับวันที่ 11 ตุลาคมซึ่งเป็นวันอังคารนะครับ ซึ่งในคืนวันอังคารตอนตี 2ถึง6โมงเนี่ยเขาก็จะทำการปิดเซิร์ฟเวอร์แล้วก็พอเปิดมาตอนเช้านะครับผมประมาณหลังจาก6โมงเนี่ย ก็เราก็จะได้พบกับเลเวล 71 แล้วก็มีระบบมากมายเลยนะครับที่จะอัปเดตเข้ามาซึ่งเดี๋ยวเราจะมา อธิบายจำแนกเป็นหัวข้อหัวข้อไปเลยแล้วกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ เอาละครับทุกคนก่อนจะไปเข้าเนื้อหากันนะเรามาดูของอัปเดตที่มาใหม่ในวันนี้กันบ้างดีกว่า ซึ่งวันนี้นะครับวันที่ 4 ตุลามีการอัพ patch เนาะ ซึ่งก็มีการเอาไอเทมเข้ามาขายนะครับเป็นเซต แพ็คประลองยุทธพิเศษนะครับผมซึ่งในแพ็คก็ได้ของพอสมควรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญเงินอุปกรณ์เสริมพลังนะครับเหรียญอุทิศกิลกล่องเลือกคัมภีร์ทองแล้วก็ กล่องเลือกรูนโลกานั่นเอง ซึ่งแพ็คนี้นี่ก็ต้องเรียกเลยว่า <laughs> ลิ้นพันเรียกได้เลยว่าเหมาะสำหรับผู้ที่อยากจะลงประลองแบบสุดชีวิตนะครับเพราะว่าคัมภีร์ทอง 5 เล่มนะไม่ใช่5เล่ม 5 แผ่นสามารถเอาไปปลดได้เลยนะสำหรับคนที่ แบบว่ามีคัมภีร์ทองอยู่แล้วอัพเลเวลได้แบบดีเลยเนาะ แล้วก็เหรียญอุทิศกิลก็เอาไปอัพพวก PVP Defense PVP Damage ได้นะครับแล้วก็อุปกรณ์เสริมพลัง 80 อันนี้ก็คุ้มเหมือนกันนะครับสามารถเอาไป ทำขัดเกลาได้นั่นเองนะครับผม แถมยังได้เงินด้วยเนาะก็ รู้สึกว่า ถ้าเป็นคนที่เติมเป็นประจำอยู่แล้วก็คุ้มเลยนะที่จะเลือกไอเทมพวกนี้ซึ่งวันตรงนี้นะครับเป็นแพ็คสงคราม A และ B นะครับผมจะต้องบอกว่าตอนนี้มีบั๊กอยู่เนาะการแสดงผลอาจจะไม่ชัดเจน แต่ว่าถ้าให้เดานะครับสำหรับแพ็ค1ที่ราคา 399 ตั๋วฟ้าเนี่ยคุณจะได้รับนะครับผมเหรียญ อีแปะนะครับ 100,000 แล้วก็กุญแจ 2 ดอกนะครับ ตั๋ววีรชน 3 ใบ แล้วก็ เขาเรียกว่าเศษรูนนะครับผมอีก 350 แล้วก็มาคาดเดาในส่วนที่2เนาะที่เป็นแพ็ค B นะครับผมก็คาดเดาว่านะครับเราอาจจะได้เงิน 300,000 นะครับ แล้วก็ในส่วนของที่ได้ 5 ชิ้นนะคือตั๋ววีรชนนะครับแล้วก็ 3 ชิ้นเนี่ยน่าจะเป็นกุญแจ แล้วก็ 30 ชิ้นเนี่ยน่าจะเป็นในส่วนของศิลาชำระ แล้วก็ 50 ชิ้นเนี่ยน่าจะเป็นแต้มกิวนั่นเองแต้มบุทิศนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทุกคนสามารถซื้อได้นะแพ็คเล็กก็ 399 นะแพ็ค A แพ็ค B แพ็คใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ 999 ตั๋วทอง แล้วก็แพ็คที่ใหญ่ที่สุดก็คือแพ็คประลองยุทธซึ่งเหมาะสำหรับคนที่แบบอยากจะลงทัวร์นาเมนต์แบบใจจะขาดอยู่แล้วนะตรงนี้นี่เอาไปเติมความโหดได้อีก ซึ่งส่วนลดลดเยอะมากนะครับ ดูจากราคาเต็มนะ 4,300 ต่อแพ็ค พันกว่า 2,000 กว่า ซึ่งเขาลดมาแล้ว โอ้ สุดยอดนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งไอเทมที่พูดแล้วจะพลาดไม่ได้เลยก็คือตั๋วฟ้านะครับ ก็คือแพ็ค7วันมั่งคั่ง แล้วก็แพ็ค7วันร่ำรวยนั่นเอง ซึ่งตรงนี้นะครับทุกคนอาจจะตกใจนะครับ เวลาคลิกเข้าไปตอนแรกใช่ไหมมันราคา 680 ใช่ปะพอคลิกเข้าไปเราเห็น 480 เอ้ามันแลกไงคุ้มหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ มันจะเป็น stack 7 วันนะครับ 480 คูณ 7 เข้าไปนะครับผม เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย อ่ะผมเปิดเครื่องคิดเลขก่อน 480 นะครับผมคูณ 7 วัน เท่ากับ 3,360 ตั๋วฟ้านะครับแลกด้วย 680 ตั๋วทอง เอาอะไรมาไม่คุ้มก่อนนะครับ อันนี้ต้องรีบดึงเลยนะ แล้วก็ในส่วนอันที่2นะครับผมแพ็ครวย แบบร่ำรวย 7 วันนี้นะฮะ 88 ตั๋วภายใน 7 วันนะครับผม 88 คูณ 7 นะครับผมเท่ากับ 616 เนาะก็เรียกได้เลยว่าคุ้มนะสำหรับการที่ซื้อแพ็คตั๋วนี้ 2 อันด้วย จริงๆรู้สึกว่าแพ็คดีหมดเลยนะรอบนี้ รู้สึกว่าไม่มีอะไรขัดตาเท่าไหร่ ซื้อไว้ก็ค่อนข้างที่จะคุ้มพอสมควรนะครับ เอาไว้อัพตัวได้สบายๆเลย ซื้อเลย โหดแน่ ไป ดูคอนเทนต์กันต่อ โอเค เรามาเริ่มในสิ่งที่คาดว่าจะมาแล้วกัน ไม่ชัวร์ 100% แต่คิดว่ามานะครับผมก็คือ 1 ในวันที่ 11 ตุลาเนี่ย patch 71 อัปเดตใช่ไหม ผมคิดว่าน่าจะมีตัวละครนะครับ อาชีพสำนักจินบูเนี่ย เข้ามาในเกมแล้วหรือบูตึงอะนะ เพราะว่า ในระบบนะครับผม จริงๆเราสามารถเข้าไปดูไอ้นี้ได้เนาะ พวกความสำเร็จนะครับผมหรือ ในส่วนของ Battle Royale ความสำเร็จ แล้วก็ค่าความชอบ จะเห็นว่าค่าความชอบเนี่ย จะมีสำนักจินบูอยู่ 1 ตัวตอนเลเวล 71 แสดงว่า ค่อนข้างที่จะมีโอกาสสูงเลยทีเดียวนะครับ ที่จินบูจะมาใน patch 71 อันนี้เป็นการสันนิษฐานของผมเองนะ ก็คือคิดว่ามาแหละ เลเวล 71 แล้วก็ระบบเปลี่ยนสำนักก็คิดว่ามาเหมือนกัน เพราะว่าถ้าอาชีพใหม่มา แล้วไม่มีระบบเปลี่ยนสำนัก ก็จะกล่อยไปสักระยะหนึ่งเลยนะครับผมตัวเกมอาจจะแบบมีคนเลิกเล่นไปสักช่วงหนึ่งเลยก็ได้เนอะอันนี้ก็คือสิ่งที่คาดการณ์เนอะว่าจะมานะ ไม่ 100% แต่คิดว่ามีโอกาสมานะครับผม ต่อมาจะเป็นสิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะครับผมเพื่อรับมือกันนะ ว่าแบบเราจะต้องเตรียมระบบอะไรบ้างนะครับผมระบบแรกที่จะอัปเดตเข้ามาเลยคือ Option ตอนเลเวล 71 จะปลด 2 ช่องนะครับผมซึ่ง Option 2 ช่องนี้คืออาวุธหลักนะครับผมนี่เลเวล 71 นะครับ แล้วก็ส่วนหัวนะครับผมหรืออันนี้นั่นเองทรงผม ก็จะปลดอีก 1 ช่อง ซึ่ง คาดการไว้เหมือนกันนะครับว่าเดี๋ยวจะมี อันนี้มานะครับผม PVP damage นะครับผมสามารถใส่ได้ในช่องที่ 3 แสดงว่าเขาเริ่มที่จะอัปเกรดมาแล้วแหละ ในส่วนนี้นะครับผมก็ติดตามรอดูกันได้เลยนะครับ PVP damage นะครับผมแล้วก็ PVE เอ้ย PVP defense นี่ซองนี้นะครับสามารถใส่ได้แค่ช่อง 3 เราก็เตรียมตัวเตรียม เขาเรียกว่าศิลาชำระเลย ผมเตรียมไว้เกือบ1,000 ชิ้นอ่ะมีเศษที่ยังไม่ได้ย่อยอีกนะ ผมเตรียมรอเลย เพราะว่าผมจะต้องทำนะ แน่นอน แล้วก็เดี๋ยวต่อมานะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะต้องเตรียมอะไรอีกนะครับผมอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือเตรียม ตำราวีรชนนะครับผมเพราะว่าวีรชนนะครับทั้ง7เดี๋ยวดิไม่ใช่7 9 ตัวหลักนะครับหน้าแรกนะครับจัดทัพ 4 ตัวแล้วก็ช่วยเหลืออีก 5 ตัวเนี่ยเขาจะต้องอัพเลเวลเป็น 81 เพราะฉะนั้นอย่าลืมตุน เจ้าตัวแผ่น ตำราวีรชนกันไว้ด้วยนะครับเพราะเราจะต้องอัพ 9 ตัวด้วยกันเลยทีเดียวนะครับผมอันนี้ก็จากเลเวล 80 ถ้าเป็นตัวทองเนาะเลเวล 80 ไป 81 แต่ว่าถ้าเป็นตัวม่วงนะครับผมถ้าเรามีตัวม่วงใช้อยู่เนาะ อย่างเช่นอันนี้นะครับก็จะเป็นเลเวล 75 ไป 76 นั่นเองนะครับ โอเค ในหมวดหมู่ต่อมานะครับผมก็จะต้องบอกว่าเดี๋ยวเราจะมี dungeon มาใหม่นะครับผมเป็น dungeon เลเวล 71 หรือ dungeon ที่ชื่อว่าลอบเข้าวังหลวงนั่นเอง ซึ่งก็จะมี achievement ใหม่ๆนะครับผมให้เราปลดผนึกนะครับเพื่อแลกกับยาดัน CP นะครับผมตรงนี้เนี่ยก็แนะนำว่าทุกคนเนี่ยก็มีหลายๆช่องแล้วแหละที่ได้ทำการ โพสต์นะครับผมตัวอย่างการลงดันนี้ในเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศอย่างเซิร์ฟเวอร์จีนเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับก็ไปหาดูกันได้ใน YouTube เนาะตรงนี้ผมอาจจะไม่ได้ทำลงให้หรือว่าถ้าทำลงก็เดี๋ยวจะโพสต์ให้ละกัน ต้องมีเพื่อนไปลงด้วยลงคนเดียวลงไม่ได้นะ โอเคหลังจากนั้นนะครับเลเวล71เราจะเจออะไรอีกเนาะข้อต่อมาเนี่ยเราจะเจอกับเรือนเทปอเนาะ นะครับผมเรือนเทปอซึ่งเรือนเทปอเนี่ยเขาจะปลดเลเวลนะครับผมไม่ใช่ dungeon ดิเรือนเทปอมันอยู่ในท้าทายนะครับผมแล้วก็เรือนเทปอ สังเกตได้เลยนะครับเขาเขียนอยู่แล้วว่าเลเวล71เขาจะปลดมากขึ้นตรงนี้ก็คาดการณ์ว่าอาจจะเปิดถึง110หรือ120เลยก็ได้นะครับหรืออาจจะมากกว่านั้นเนาะก็ไม่มั่นใจว่า patch เขาจะเปิดถึงเท่าไหร่แต่ว่าก็ปลดดัน101ขึ้นไปนะครับ ต่อมานะครับผม สิ่งที่จะเปิดอีกก็คือร่องรอยเงามืดเนาะซึ่งร่องรอยเงามืดเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพของเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันให้นะครับผมว่ามันมีอะไรยังไงนะ ซึ่ง ไอ้ร่องรอยเงามืดเนี่ยผมจะต้องขอบอกกับทุกคนว่ามันเป็น dungeon ที่ค่อนข้างต้องใช้ตัวคู่หูที่ดีนิดนึงเพราะฉะนั้นก็เตรียมคู่หูดีๆเอาไว้ด้วยนะครับโอ้โหฟ้าผ่าฟ้าร้องกันแบบสนั่น โอเคซึ่งไอ้เจ้า dungeon นี้นะครับผมเมื่อมันปลดเลเวลมาเนี่ยมันจะมี71 2ดันด้วยกันซึ่งอันแรกเนี่ยเราจะได้รับ เขาเรียกว่าป้ายชื่อเสียงขั้น3 3ชิ้น แล้วก็ตั๋วสุ่มวีรชน5ใบนะครับผมแล้วก็เลเวล71ระดับ2นะครับผม อันนี้ค่อนข้างคุ้มเราต้องลงนะครับเพราะว่าเราจะได้รับป้ายชื่อเสียงระดับ3 4ชิ้น แล้วก็เราจะยังได้อะไรรู้ไหมเราจะยังได้ เม็ดยาทองนะครับสำหรับอัปเกรดเลเวลของวีรชนนั่นเอง40ชิ้นซึ่งเหมาะมากสำหรับคนที่เขาเรียกว่ามีวีรชนที่เลเวล ใกล้จะเต็มแล้วดาวใกล้จะเต็มแล้วอย่างเช่นผมเนี่ยมีโหลดสวยเกียร์ที่อีกนิดเดียวก็จะเต็ม6แล้วใช่ไหมก็ถ้าไปทำอันนั้นเราก็ซื้อเรือนเทปอเวล100 110อะไรเงี้ยก็ตัน6ดาวแล้วนะ ว่าไม่ได้เหมือนกันนะก็เรียกว่าระบบที่จะเข้ามาเนี่ยค่อนข้างเอื้อผู้เล่นพอสมควรแต่ว่าอาจจะต้องใช้ เขาเรียกว่าความสามารถในการจบ dungeon นั้นให้ได้แล้วก็ใช้ การสะสมตัวฟ้ามาเพื่อซื้อเรือนเทปอด้วยนะครับผมตรงนี้ก็นิดนึง ต่อมานะครับผมคิดว่าอะไรจะมาอีกนะครับผมก็หลักๆก็จะเป็นเนื้อเรื่องนะครับปลดเนื้อเรื่องใหม่แล้วก็ quest ผจญภัยใหม่ๆอีกหลาย quest เลยนะครับที่รอจ่อคิวอยู่ ซึ่ง quest ผจญภัยที่รออยู่ก็น่าจะพอประมาณเลยนะครับผม ซึ่งจะปลดในเวล71ไอที่เขียนทำไม่ได้เนี่ยแหละเดี๋ยวมันจะมี ค่อนข้างที่จะปลดได้แล้วก็ แล้วก็มีหลาย ๆ อันที่เราอาจจะต้องปลดทั้งความสนิทกับ NPC ด้วยนะครับ ก็ถึงจะไปทำได้นั่นเอง โอเคนะครับ คร่าวๆเนี่ยมีประมาณนี้เนอะในส่วนอื่น ๆ เนี่ยอาจจะต้องรอในเลเวล 72 เลเวล 73 74 นะ อย่างเช่นดันท้าทายต่าง ๆ เนี่ยจะมาตอน 72 นะครับผม อ๋อ แล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องนะครับ คือการ craft ของนั่นเองเนาะ จะเห็นได้นะครับว่าเมนูการสร้างอุปกรณ์นะครับผมได้มี ไอเทมใหม่มาแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้ หยกสวรรค์นะครับ ซึ่งหยกสวรรค์เนี่ยเราจะได้รับจาก dungeon นะครับ เดี๋ยวผมจะไปส่องที่ไต้หวันให้เนอะว่ามันคือ dungeon อะไรนะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ย ไอของเก่าๆที่เราเคยสะสมมาเนี่ย อย่างเช่นพวกผ้าอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย เราสามารถกดย่อยได้เลยนะครับ เพราะเราจะไม่ได้ใช้แล้ว เนาะ เนี่ยไอพวกเนี้ยเราไม่ได้ใช้แล้วแน่นอน เพราะฉะนั้นสามารถเอาไปย่อยแล้วก็เป็นศิลาชำระได้เลยนะครับผม ส่วน เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันเนาะที่เซิร์ฟ ไต้หวัน การที่เราไปลงดันนะครับผม อย่างเช่น dungeon อะไรอย่าง หลังๆเนี่ยเราจะได้ของมาอัปเกรด ไอเทมอยู่แล้วเนาะ ซึ่งดันแต่ละดันเนี่ยเขาก็จะมีของแตกต่างกันไป อย่างเช่นดัน 71 เนี่ย เราจะได้ของมาทำเครื่องประดับนะครับ ดันเลเวล 71 เราจะได้ของมาทำเครื่องประดับ ซึ่งเป็นหินอย่างนี้แหละ หินโลหะสวรรค์นะครับผม ซึ่งได้จากดันทั่วไปเวล 71 นะครับผม แล้วก็ ในส่วนต่อมานะครับ จะเป็นในส่วนของเลเวล 72 นะครับ เราก็จะได้ปลด dungeon นะครับ ที่มีชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับผม <laughs> ยังไม่รู้ว่ามันคือ dungeon อะไร เดี๋ยวผมไปดูแล้วกัน ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะได้ทั้ง หินโลหะสวรรค์นะครับ แล้วก็ได้ทั้งไอ้เจ้า หยกสวรรค์ด้วยนะครับ เพื่อที่มาทำอุปกรณ์ทำชุดกันนั่นเองนะครับผม ซึ่งตรงนี้ก็ เดี๋ยว mechanic ดันอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวตัวเกมก็คงจะปล่อยเทคนิคการลงดันมานะครับ ก็เป็นเรื่องที่ ไม่น่าจะยากมากเท่าไหร่เนอะ โอเค แล้วก็มาต่อกันที่อีกเรื่องหนึ่งที่จะเข้ามาก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่า หลายคนอาจจะรอคอย แต่ผมก็ไม่มั่นใจว่ามันจะมาในรูปแบบอะไรนะครับผม อย่าง Battle Pass เพราะว่า Battle Pass ได้หมดวันที่ 10 ใช่ไหม วันที่ 11 ก็จะมีคอลเลคชันใหม่เข้ามาในสำหรับ Battle Pass เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะได้เจอชุด ใหม่ หรือว่าเราจะได้เจอไอเทมอะไรมาในตู้ Supreme แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็รอติดตามชมแล้วกันเนอะสำหรับ Battle Pass ซึ่งราคาก็น่าจะเป็นราคาเดิมนะครับผม แต่ว่าผมไม่สามารถกดดูราคาได้แล้ว เศร้าเนอะ <laughs> โอเค คร่าวๆนะครับสำหรับการอัปเดต patch Level 71 ก็มีประมาณนี้เนาะ ส่วนถ้าผมได้ตกหล่นหรือพลาดการพูดอะไรที่จะมีในเลเวล 71 ไป ถ้าผม รู้แล้วก็อะไรเงี้ยผมจะมาพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ละกันว่า มันขาดตรงนี้ไปอะไรไง นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้เนาะสำหรับใครมีปัญหาหรือคำถามอะไรก็สามารถทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับตอบได้จะรีบตอบให้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยววันที่5เดี๋ยวดิวันที่6ถึงวันที่9นะทุกคนก็จะต้องไปเล่นทัวร์นาเมนต์กันใช่ไหมซึ่งผมก็อาจจะได้ลงแหละแต่แบบแค่เข้าร่วมแหละผมแบบขี้เกียจอะรู้ชะตาว่าแบบไปก็ไม่ไหวเพราะว่ามันนับ CP นะครับผมอาจจะสู้ได้แค่แบบ ติด1ใน100นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย